สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ออกมากินข้าวหน้าพี่น้องเอ้ย <coughs> บาสีห้าหน่อไม้แกงพี่น้อง แต่จักสิได้หรือบ่ล่ะ มาออกมากินข้าวอยู่หน้าบาวสากลเนาะพี่น้องมื้อนี้ สิได้อยู่บ่หน่อไม้อยู่หน้าจ้ะ
ได้แล้วเนาะ
ฮะ
แห้งได้นะ แต่ว่ามากก็ไฟนี่
มากับทีมงานพี่น้องเอ้ยมากับบาวสากลแล้วก็บ่าวแถว
เออ
เพิ่นว่าสิมาหาหน่อไม้แกงกินอยู่หน้าเพิ่นว่าเนาะแกงใส่กบใส่เขียดนะพี่น้องโดนไปแย่งเมื่อคืนนี่ อยากกินปิ้งฮะ เฮ็ดบด เก็บแล้วเฮ้ยเฮ็ดบดเอาไปแกงใส่หน่อไม้เลย อืม
ลืมซื้อเฮ็ดให้รู้เนาะ
มันน่าสิสิอีหยังเฮ้ย
แม่นตัวเฮ็ดบด
เฮ็ดคนบ่เอาใส่ใส่
เอาเฮ็ดบดเลยสวัสดีพี่น้อง
ไป ปูไปคั่วเบิ่งหน่อไม้ ทำอะไรแกงแล้วเว้ย หน้ามาสกลแคมทางแล้วพี่น้องแคมทางใหญ่เนาะ แต่ว่าน้ำท่วมคือหน้ามาดอนนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ เป็นหน้าเพิ่นเฮ็ดหน้าแซงบ่ได้เนาะพี่น้อง
น้ำมันมีอยู่หัวนี่
น้ำบ่มีอยู่ห้วยคือหน้ามาดอนเนาะ นี่เฮ้ยนอนนะอันไหม
เออเห็นอยู่แล้ว
ฮะ
เห็นอยู่
นี่แคมห้วย นี่มันบ่มีน้ำอยู่ห้วยนี่แห้งเคิงๆเลย
แถวลงหัวน้องแถวลงก่อนเลย กวดดีๆดีว่าหมองเป็นเงาเงาใหญ่ๆเด้อ
คั่วอะไรเด้อคั่วอะไรเด้อแบบ
เบิ่งเงาใหญ่ๆมันเป็นเงาใหญ่ๆเลย
เขาขุดเอาผุนไหน
เงาใหญ่ๆนะ
มันคือร้านไหนพ่อได้แกงนะเฮ้ย เนาะ
บ่เคยหาหน่อไม้เทื่อใดดิครั้งแรกเลย
มา
ดูเอาเท่านี้เลยโอ้ดิน หากว่าอีล้อกำแกง
ได้ใช่ป่ะ
ละเนี่ย
ฮะ <laughs> บ่ บ่ได้นี่อดได้เด้อ บ่ได้กินได้เด้อ ตอนนี้ กำลังย่างไปหาอยู่แถวหน้าบ่ดอนเนาะพี่น้องเพราะว่า หน้าว่าสกลบ่มีหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันแห้งแล้งมาแต่เฮิงหั้นนะฝนมันหากระตกไงหน่อไม้ก็บ่ทันได้ออก มันก็เลยบ่มีก็เลยสิไปหา อยู่บ่อนเข้าอีหน้าแซงพู้นพี่น้องบ่อนมันมีน้ำในห้วยเนี่ย อันว่ามีหน่อไม้ออก
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ก็มาหอดหน้าบ่ดอนนะพี่น้อง
พูดหมุนบ่ได้นะ
สิมีแต่บ่หน่อไม้
หมดพุทธกับผู้
เขาหาหลายหลาย
หมอก็เคยเอา
ดูดิยังใหม่ๆอยู่
หมอก็เคยเอาเขาเอาฮะ
ฮะ เอาบ่ได้เนาะ หน่อไม้สังไผ่ก็บ่เหลือบ่จ้ะ
เรียบร้อย ดาบร้อยไปเลย
นี่นี่
บ่มีนะ
น้องขา
อืม บ่ได้แกงดอกมื้อนี้อย่าไปขุดนะบ่มี
เตือนอยู่
ไปเบิ่งหน่อไม้สังไผ่
เออนี่เลย
ใช่
เอ้า
ใช่หน่อไม้สังไผ่ก็บ่มีบาด
มานะ
หน่อไม้ไผ่ก็บ่มี แล้วสิได้กินบาดนี้
นี่แหละกูเห็นนี่นี่แหละมื่อนะ ห้ามันดีดีเลย อ้าว โอ้มีคนหักเอา
ไปเรือยัง นะ <laughs> ทำไมเอียงกับบ่มีบาด
มีแต่ปูที่ขีดครับ
ปูนน้อยๆว่านะปูนน้อยๆ เอ้ยนอนนี่เฮ้ย เขาบ่เห็นบ่ แต่มันยะ โอ้ จะมันยะเอาจนใจเขาบ่เห็นนะ พี่น้อง อะไรนอนเดียวเฮ้ย อะไรนอนหนึ่ง บ่มีนะเฮ้ย ไปขั่วละไม้อะไรพวกนะขั่วละไม้มันมีอย่างเขาขั่วไปเลยนี่
โอ้สู้ไรเนาะเนี่ยพี่ อันนี้เนาะหนึ่งเนี่ยนะ
นี่ฮะ
อันนี้เนาะหนึ่งเนี่ยนะ
เออเนี่ยซับอะไรนี่ก็พอเลยนี่
ฮะ
นี่
มาเนาะจะเนาะว่าร้อนเนาะ เสียนยังนี่คือนี่เสียนร้อน
ถ้าประตูเว้าหน่อไม้อันนี้ก็ที่ยางไกลเด้
กินอ้อพี่น้องเอ้ยไปซื้อน้ำมากิน
ยังก็เอานะ อย่าอย่าง ซาหน่อไม้ซื่อ นี่
อืม
เนี่ย
อืม
โอ้ยเห็นแล้วแต่คนเห็นแล้ว
คุ้มขี่ขั้วนะเออ
อมขี้กล้วยโอ้นอใหญ่โอ้มอเดียว โอ้โอ้นอเดียวจบเว้ย มึงเนี่ยที่ผู้นอห้างอย่างพี่
เอาว่าตัวสิเว้าว่าสิยางไกลก็จะให้เอาแล้ว
เอาดูว่าหลาจังเลย
เออเขาว่าจะว่า
บ่ได้ไปฮอดพุ่นจ้ะ
เว้ย
ฮะ
โอ้ยมันจะจับ โอ้
ป่าตัว
พ่อเนาะเมื่อเลยเนาะ
นอเดียวจบเนาะ
สองเอาเบิร์ดนะ
นี่เด้นี่
อันนี้เนาะเนี่ยจังโกอยู่ หุ่นอยู่ไหนหุ่นสวนโบอยู่ เพื่อข่มขี่กล้วยพี่น้องเลย เสร็จเสือบอลอน กินเอาไว้
กันหูว่าสิเอาเฮากันบ่เอาเงินเลย
นี่ เออเอา
ขึ้นมาทำไมนี่ก็เอาอยู่สวนกันก็ได้เนาะ
เฮ้ยชวนอยู่ใช่ป่ะเฮ้ย
อยู่ละ ทางหน้าคนนี้ รุดใจอย่าง กินก็ได้มันมา
มันขึ้นแซบเนี่ยเถอะเว้ย
หาเสียมตัวนี้ หาเสียมตัวนี้ครับ
ไหนลายเลย
โอ้
ซับจึกแต่ก็เนี้ยเขาด้วยติมึงไปแน่นำจะมือจะเที่ยงเลย ถอดอนมาแล้ว
มันมีแห้งเลย เบิ่งนะ
มันคือก้นเถอะเนาะ
เอามาเสียมตัวน่ะ
มาล่ะ
เหนื่อยไหม
คือก้นเถอะเนาะ
เอานี่
ถ้าเบิ่งเลยแถว กูยอมเลย หน่อยใหญ่เลย เออ
ก็อยู่เขาเลย คันมันจะเอาหน่อไม้นี่ก็เอาอยู่หน้าก็ได้เอาหน่อไม้นี่
ใช่
โอ้
เออฮักเอาโดดเลยแถว
บ่ตัวบ่ตัวยางมาหน้าเพิ่นดอก
อืม
ขับไปฮักเอาเลยเออ โอ้ ขี่ขวดบุจัก ว้า
ถือว่าเจ้าก็เจ็ดเสือไว้แล้ว เจ็ดเสือจะไปแล้ว
อืมเอาฮักเอานะ
เตรียมสิหา ฮะ
ฮักเอา
ใจเย็นดีเดี๋ยวกันเนาะ
กินคืออย่างเนาะ
ไป
งัดงัดงัด
ไปย่างกับป้าอ้อยคนหนึ่งบ่มีไฟตัดเอาเนาะ
เออ
ก็จะย่างกับจนลง
อืม
ป้าอ้อย
ครับลึกครับดู
ตัดออก
อู้ดอกเอ้ย นี่ เออ เรือตายอะไป เอาอีกหน่อยนะ พอดีเมื่อเลยบัดนี้ ได้ อ้าว สมมันอยากกินน้ำอี
เอ อเอามีดกับเขาให้ด้วยครับ
ตอนนี้ก็มาไหนเนาะพี่น้อง มาเห็ดกินอยู่
สบายดีพี่น้อง
เลี้ยงบ่าวสากลเนาะพี่น้อง
มามาเตียงก่อนเขายังเขายังเห็นให้กินกันก่อนเนาะ
นี่เพื่อนกำลังปอกหน่อไม้ แต่บ่าวเอเพิ่นมา
สบายดีพี่น้อง
เห็ดกบเนาะ
เห็นทูเห็น
อันนี้สิ เผาผักใส่นั่นใส่แกงหน่อไม้น้ำพี่น้องแล้วก็สิปิ้งปิ้งกินกับแกงหน่อไม้น้ำมันนี้มีโน่
สิปิ ครบ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยปิ้งกบแกงหน่อไม้พี่น้อง สมัย บรรยากาศอยู่หน้าวัดสกล
อยู่ที่ไร่ที่นา
พูด
แบะมาใช่แบะต้องปูกันที่
ข้างหมออยู่พุ่นเนาะ อันนั้นก็บอกเว้นได้พี่น้องนี่
ตายตรงนี้
เว้นซุกเดี๋ยวจะไปกินหมกเว้นซุกก่อน
มือจ้างเกียร์เลย
กินหมกเว้นซุกก่อน
ปล่อยเลย
ฮะ
ปล่อยเลยเก็บไม่กินเลย
อืม
ไม่ซื้อนะเนาะ
นี่พี่น้องเว้น จักฟังไทยเพิ่นเอิ้นหมากเอียงเนาะ นี่
พอดีเขา
มันสิมีมิดทั้งในนะพี่น้อง บ่ได้กินได้ปีละ เคยกินตั้งแต่ยังน้อย ผมไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นแต่ก็เว้นเดียวนะ
เอ้ยจะมาหน้าก่อนไม่กูปี
มันได้มีแต่อยู่ในหน้าเจ้า นกมากิน
เกลือก็ที่ เลิกเลิกเลิก
ใช่เก่งไว้ไว้จีเกลือเกลือ
เกลือพวกเกียร์
เผาเอาอะไรแกงหน่อไม้ครับ
เกลือพวกเกียร์พวก
จะเช่นยังเนี่ย
ที่ปิ้ง
ปิ้งยัง ปิ้งกินครับหมอด้วยจังเลย
เอาเขาเขาใส่จักสองตัวแกงอ่ะ
เอาใส่สองตัว
นี่พ่อได้หนึ่งกับพี่
เอาใส่ตัวใหญ่เห็นเออสองตัว
บ่ใส่หีบนะขอสิพาเอง
บ่เผาบ่เผาเผาตัวนั้นเออ
พี่
จะกลเห็ดเอง
ใส่หีบพวก
ตัวนั้นมันปิ้งตอนนี้ก็จักเรียบร้อยนะพี่น้อง โอ้ตอนใหญ่ดีเว้ย
พอดีแหละ
ได้อิ่มเลยนี่
เออนี่ ไปลวกเนาะไปเนาะ
อืม
ไปที่เขาแหละ
ไปใส่หมอ
มา
มาได้มาบ่
อืม พดหรือเปล่าหมอ
หมดแล้วหมด
พามันมีก็บอกเอามาอัด เอาพามาอัดเนี่ย
หมดไปแล้ว
ตอนนั้นปิ้งกบพี่น้องเอ้ย
บริโภคกับต้มใส่น้ำตาลแต่มันบาน
ตบอีกน้อยหนึ่งเนาะ
ให้พามา
เพื่อสีได้ แกงพี่น้อง ตอนนี้ก็จืดเนาะพี่น้องเนาะไหม
ตรงน้ำคมมันออก
น้ำสีแกงเลย
ป๊าด
จืดแล้วมัน
นี่บอลอนนี่พักเคดูนูนี่
ฮะ เป็นคนมา
โอ้ผูกไข่เดียว
มึงสิม
เอาแบบนี้ก่อน
ชิมหน่อย
มาอย่างมันจืดดีๆบ่นะ
ใช่จองเลยมัน จองมาเลย
เอานี่ให้นูเด้อ
สบายดีเนาะโอ้ยแถวไปอันนั้นอันนั้นไม่เนี่ยแถว
ไม่ไหวแล้ว
หาน้ำอยู่เคียงเอาควรเอาเคียงเอาอาหารเอาเหี่ยมันหน่อย
จืดเลยพี่น้อง
แล้วก็
อือ
มันก็ซ้ำหน่อไม้ตุกชื่อแหละ
ชี้มันนะ
พอดีซ้ำพาได้ไหมเฮ้ยกบเขียนนะ
หาเขาก็ อืมใช่ใช่ใช่
บ่ายโมงปลายถ้าได้กินข้าวเว้น
ตาตีนเหรอ
เอาตีนมันนะแถว
เผากบพี่น้อง เผาแล้วก็ยังมาผัก เป็นยังเราต้องเผาก่อน
มันมันจะบ่ข้าว
อ๋อคือกันเนาะครับ
เป็นพวกกันนี่เนี่ยเขาเผามันถึงหอมมันนะมันหอมมันยัง
ครับเก็บหนู
เขาเผามาใส่ขี้ใส่ยังมันก็ง่าย
เผาแล้วก็มาผักพี่น้อง ผักแล้วก็สิแกงเลยเนาะพี่น้อง โอ้เบิดที่มันสิ
เหนียวเนาะ
อันนี้น้ำยานางนะพี่น้องเพราะว่าตำไว้เอาเข้าตู้เย็นแล้วมันก็ได้เป็นสีดำๆแน่น ครับกระแสบคือเก่าอู้ใส่จนเบิด พอแล้วมันสิอุตุ ปากโพดไว้แห่งใจ
อ่ะมันจึงเป็นตัวอังแสบ ถ้าถ้าหมอพดก่อนท่านจึงใส่น้ำมัน
ใส่กบใส่อันนั้นเนาะใส่กบใส่หน่อไม้
บุญเอาใส่เลย
กระปูด้วย
แล้วหมอสิปรุงกันท่าน
อันนี้ปิ้งกบพี่น้องปิ้งกบปิ้งเขียนนะสิกินยังหมดขึ้นไว้เด้อเว้ย
ว้าย
ยัง
ยามันจะไปช่วยมัน
เฮ้ย เวทเออ
มาจานเดี๋ยวกบ นี่ว่าจะใส่มันดังนะตัวมันจะเปื่อยเนาะ
ใช่แล้วนะ มันจะเปื่อยเนี่ย
ใช่
จะพอดีแหละกบยันมันนานเปื่อยใส่เด้อเด้อแหลกอัดไว้ เตรียมใส่ปลาแดกอะไรปลาแดกเขาคือบ่ทันใส่ใส่หรอ
มาใส่
ฮะ
มะพร้าว
เขาเรียกว่าใส่ปลาแดกก่อนมัน
โอ้ยเฮ็ดเองนะ
เอาตอนเขาเห็ดหันเขาใส่ปลาแดกก่อนนะ
อันนี้ไม่เฮ็ดก่อนนะ
ฮะ อัดไหม อ่ะนี่ก่อนใครก่อน
ปู อืมใส่กระปูเน่าเหรอ
ตะปูนี้มาใส่ได้คน
มะพร้าวใส่
เออใส่ได้เฮ้ยเอาใส่ได้
อยู่ได้เนี่ย
อันนี้ใส่เห็ดพี่น้อง
ใส่บัวกับเห็ด
ฮะ
เป็นไรก็
อยู่ได้
ผักกระแยง
อู้หอมเนาะ
ซื้อเราไม่ได้ชื่อน้ำสักคนนี่หาพัดนี่บ่เงิน
เอาเป๊ปซี่ในตุ้งหนึ่งเลย เป๊ปซี่มาแน่
อยู่บ้านนี่กูอยู่หน้าสักคนนี่ได้กินเขา
ราคาดิ
ถ้ามีเขาเขามานำเด้อ
จำหนักเนาะ
ข้าก็ใช่ปะ
บ่ ว่าถ้าเฮาสิปรุง
มาเดี๋ยวนี้ได้
อู้คักกว่านี่
ข้าดีเนาะ
อืม
มันเจาะดีเนาะ
อืม โอ้เจ้าน่าเถื่อข่อยหาบ่รอด ข่อย
นั่น
จะได้สิเห็ด
เอาใส่ด้วยนะ
บ่ว่า
ราคา
เออ
เฮ็ดนี่มันสุกแค่เดียวนี่
เออใส่ด้วยลูก
มันสิเปื่อยถ้าบวบสิสุกก่อนจังใส่
อืมอืม
เจ้าจะมาเถียงข่อยเจ้าคือเฮ็ดเอง
อ่ะพี่น้องขึ้นที่แดดแล้ว ดีเต็มหม้อพี่น้องเอ้ยเกงเอาใหม่ ตักใส่จานเลยเนาะ
อ๋อแต่เสียบเนาะ
ใส่ทั้งผักแยงใส่ทั้งผักคาเนาะ
ไปเบิด
ผักเกษตรตัวนี้
เดี๋ยวจบ จบบริบูรณ์
ท่านในซีไม่ซีไม่ได้เหรอ
โดยโดย อย่าว่าเสียบเลยเสียบเลยเนาะ
ใช่ปะ
อืมแซ่บนะ
ไปแห้งแสบแล้วเนาะ
ไอ้หิวเขาบ้านนี้เนาะ
อืม
พอดีสองเนาะ
พวกก้อนบอกว่า
เออ
จิบเข่าว่าคุณนั่น
ไปละ มาแล้วพี่น้องพี่น้อง
อ๋อเออ
มันกินอย่างนี้แล้ว
มากินสั่ง
มาเลยไปสิกิน
ไปไปกินเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาพี่น้อง
บ่กินบ่หมดอ่ะ บ่ได้กินได้เฮ็ดให้กินซื่อๆได้
กิน
เดี๋ยวกินจะอยู่แล้ว ดีขนาด โอ้เขียนไม่ไข่ได้นี่ เขียนไม่ไข่เขียนไม่ไข่ โอ้ พุ่งมัน มันมีไข่อยู่แต่พุ่งใช่ไหมดิ
มาดีมาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
อยากว่า
มา เดี๋ยวพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
ยืนในบ่วงเลย
แซ่บๆน้ำกัน
อืม
โอ้ยยืนกูได้เอ็นมันมองมานกันเลย
สวัสดีเด้อพี่น้องกองเลย
มาเด้อ แซ่บอ่ะ
โอ้ กินของแซ่บเนาะ
แกงหน่อไม้เปียงกบ
ขาคิว
อ่า
แซ่บ
กินผักบกเนาะ
อืม
มั่วออกบก
บ่จื้อเพื่อน
ตอนง่ายได้ที่ว่าเอ็ดอ่ะ
น้ำมันขุ่นดีเนาะน้ำมันเนาะ
เออด้วย
เปิดออกลืมหัวกินข้าวกินน้ำ
จับหนักจับยังอีกเนาะ
ยายไม่มีฟีร้อนเนาะ
พี่แห้งเลย
เอาไป
มันกับปูเนี่ย
อืม
กินจะโอเอ็นดีเนาะ
แค่นี้
เอาเองมาเองกินในที่ตอน กินน้ำนะจ๊ะ ไปมึงกินแน่กับบูนะ
กินมือเดียว
แต่มันคือแต่ไปย่างเฮ็ดกับปูย่างขามเนาะ แบบนี้นี่เก็บเอา
ของอื่นแซ่บแล้วครับเนาะ ถ้าเอียง ถ้าอื่นเขาจะไหนอื่นอะไรครับ
ภาคเกษตร
เสีย
อืม
เรือกับพักเกษตรกันเนาะกับใหญ่
ก็เลยก็เพิ่ม
อืมอืม เออเสียเลย
ตัวก็มีเนาะ
เอ้าหามากินวาง อืมแซ่บเนาะ ผิวขาวเลย
บรรยากาศก็ได้นะ
พอกันแย่งกับเก็บเอาอยู่หน้าเบาสกลเนาะ จนได้เห็นยังพอมีแพ้กันแย่งเลย
นี่เหรอเนี่ย
อืม
ธรรมศาสตร์เลยเอ้ยอยู่นะ ขับใหญ่เลยนะ
ก็กินที่จะแค่ พอดีต้องไปเอาน้ำมัน ปั่นสู้กันได้บาทแล้วฮะ
บัวก็เห็นนะ
หืม
เห็นตอนหัวปะ
ไอ้บ่ให้กบ นี่บ่ อืม
อันนี้กบกบย่างขึ้นเลยจ้ะ
อืม
ป้านะเบิด ไปเห็นตาย
มันตายบ่ปลา
อืม
ปลาจากตัวก็สี่ตัวเนาะ
อืม ให้กบกินครับ
อืม อ๋อ
อืมอืม แข็งเนาะเองเนาะ
มีคนตำกับเบื้อง
อืม
หลังจากล้างไผ่หมดเลย น่าเสียมาเลย
นี่นะ
ยงดื้อสะแต่ว่า